กุหลาบครับ ใบกุหลาบ อันนี้นะครับ เราก็กรีดเส้นกลางใบก่อน อันนี้เอาจากแอปเปิลเส้นกลางใบนะครับ มันควรที่จะโค้งไปตามรูปกลีบของเราอะนะครับ ถ้าเรากรีดใบไม้รูปโค้ง เราก็ต้องทำเส้นกลางใบโค้งตามกลีบเหมือนกัน ได้กลีบกลางใบละ คราวนี้ก็มาถึงเป็นรอยหยักนะครับ แทงไปเป็นรูปเนี่ยครับ แล้วก็ทำไปหยักขึ้นหยักลงนะครับ นี่นะครับ ทำไปจนสุดเลย นี่ เห็นไหมเอ่ย แทงลง แทงขึ้น อันนี้เราก็ทำเป็นรูปฟันปลาเหมือนเดิมนะครับ อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนหัดใหม่นะครับ เทคนิคนี้ แต่ก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้เหมือนกันสุดแล้ว ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทำต่อไป เริ่มจากไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ อันนี้ แอปเปิลนี้อาจจะเปลือกเหนียวสักนิดนึง <laughs> เพราะว่าเป็นแอปเปิลเหี่ยวนะครับ ไม่ได้กินนะครับ ซื้อมาแกะเล่นนะครับ ที่นี่แอปเปิลถูกมาก รอคิวแกะจนเปลือกเหนียวไปหมดแล้ว โอเค ได้กลีบแล้วนะครับ นี่นะครับ ทำเป็นร่องแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ก็ เกลา เหมือนเดิม นึกถึงใบกุหลาบอะครับ เป็นหยักๆ ก็เราก็ ทำเหมือนเดิม จิ้มซ้ายจิ้มขวานะครับ เนี่ยครับ ก็เกลาไป เนี่ยนะครับ ก็ อาทิตย์นี้ลงให้2คลิปนะครับ ก็กุหลาบใบทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ที่นักเรียนจะต้องแกะส่งกันบ้านนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่ายังไงก็รบกวนช่วยทำกันบ้านส่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆมีเวลานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต่อไปเราก็จะทำ เดี๋ยวตู่จะทำคลิปมาอีกนะครับ ก็เป็น อะไรที่ยากขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราจะได้เรียนจากเบสิกไปเลยนะครับ เพราะว่า ตู่เห็นแล้ว ในเว็บ บางคนก็ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย แล้วก็ปูพื้นฐานให้ก่อนนะครับ ยังไงดูคลิปแล้วก็อย่าลืมส่งกันบ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้ตู่ นิดนึงว่าทำคลิปออกมาแล้วก็มีคนทำกันบ้านส่งนะครับ นะครับ ใบไม้ ใบกุหลาบนะครับ นี่ กุหลาบ โอเค ได้กี่อันแล้วเนี่ย 6 แบบนะครับ วันนี้ 2 คลิป นี่ 2 คลิป 6 แบบ อันเก่าด้วย นี่ เดี๋ยววางให้ดู นี่นะครับ 6 แบบ นี่นะครับ ก็คือ ใบไม้เบสิกแบบที่1 ฉลุแบบที่1 ฉลุแบบที่2 ฉลุแบบที่3นะครับ นี่ฉลุแบบที่3 ใบเฟิร์น แล้วก็ใบกุหลาบนะครับ 6 แบบ อย่าลืมนะครับส่งการบ้านด้วยนะ1อาทิตย์คลิปต่อไป จะเสนออย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ใบไม้ละคราวนี้เราก็จะแกะ ยากขึ้นไปอีกก็ยังไงก็ย้ำนะครับให้เวลา1อาทิตย์นะ6แบบ ถ้าเกิดว่า อยากส่งการบ้านอยากดูคลิปต่อไปก็รีบส่งการบ้านถ้าไม่อยากดูคลิปต่อไปก็ไม่ต้องส่งการบ้านก็ได้โอเคนะครับไว้ไง ฝึกฝีมือนะครับก็ยังไงก็ลงละกันไม่ต้องกลัวว่าจะแกะสวยหรือไม่สวยนะครับก็ ถ้าเกิดว่าแกะไม่สวยเดี๋ยวตู่จะให้คำแนะนำนะครับว่ามันมีแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ เราแก้ไขได้นะครับฝึกมือไปนะครับแล้วก็ เริ่มจากเบสิก เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าอนาคตต่อไปนะครับแกะเก่งแล้วรู้ละว่าเราควรที่จะแกะซ้ายแกะขวาปาดหน้าปาดหลังเงี้ย การแกะอย่างอื่นมันก็ไม่ยากสำหรับเราแล้วครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะไว้ไงจะรอดูการบ้านนะครับขอบคุณนะครับ